สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมมีกางเกงนะครับใส่ทำงานนะครับผมนะครับกางเกงขายาวตัวนี้นะครับจะมีแถบสะท้อนแสงด้วยนะครับผมนะครับจะทำให้เรานะครับปลอดภัยนะครับในการทำงานนะครับผมนะครับเป็นผ้าร่มนะครับยืดง่ายมากนะครับตัวนี้นะครับใส่เย็นสบายนะครับผมนะครับมีกระเป๋าเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าข้างนะครับ กระเป๋าด้านล่างนะครับผมจัดมานะครับผมร่องชุดเลยนะครับผมนี่เลยนะครับกางเกงตัวนี้นะครับเป็นผ้าร่มนะครับยืดดีนะครับใส่เย็นสบายนะครับผมนะครับช่วยมีระบบ safety ในตัวนะครับเป็นขายาวนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะครับยางตัวนี้นะครับจะเป็นยางยืดนะครับจะมีไส้รัดด้วยนะครับผมนะครับไส้นะครับดูสวยนะครับผมนี่เลยนะครับจะมีแถบสะท้อนแสงนะครับแถบสะท้อนแสงตัวนี้นะครับกลางคืนนะครับจะเห็นชัดมากเลยนะครับผมนี่เลยนะครับกระเป๋านะครับก็ลึกมากนะครับกระเป๋านะครับใส่กล้องได้เยอะนะครับผม นี่เลยนะครับสวยงามมากนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับใครอยากได้นะครับเลือกจิ้มได้เลยนะครับผมติดตะกร้านะครับนี่เลยนะครับผมแปลดูนะครับนี่นะครับด้านล่างนะครับ นะครับด้านล่างก็มีกระเป๋าด้วยนะครับผมนะครับไว้ใส่กล้องนะครับผมนี่เลยนะครับ เซตนี้นะครับคุ้มมากนะครับราคาถูกมากเลยนะครับใครอยากได้นะครับรีบจิ้มกันเลยครับผมนะครับนำไปใช้นะครับไม่ว่าจะไปทำงานนะครับผมนะครับหรือจะใช้เล่นนะครับใช้ไปเที่ยวได้หมดเลยนะครับเป็นผ้าร่มเย็นสบายแน่นอนนะครับผมหลัดทับเหงื่อได้ดีนะครับตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับผมนะครับจะเป็นไส้นะครับทวนใครอยากได้ไส้ไหนนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับติดตะกร้านะครับผมเนี่ยครับไส้ก็ประมาณนี้เลยนะครับจิ้มได้เลยครับผมติดตะกร้านะครับผม